เล่านี้ดีกว่า ผมเชื่อว่านะจากเท่าที่ผมเห็นที่โรงพยาบาล ผมต้องขอขอบคุณ แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนเนาะที่อยู่โรงพยาบาล ตามประสบการณ์ที่ผมเห็นที่จากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะ ตอนที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ ผมเห็นในขณะที่ผู้ป่วยหรือผู้ใช้บริการลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการเขาเดินออกกันไปข้างนอก
เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ฝ่ายช่างหรือฝ่ายบริการอะไรก็แล้วแต่เห็นเขาเดินเข้าไปในตึกเดินขึ้นไปบนตึกด้วยคนอื่นเขาเดินบันไดหนีไฟเดินลงบางคนเดินสวนขึ้นไปเขาไปทำอะไรเขาไปดูแลคนไข้เขาพยายามจะไปช่วยเหลือเนาะคนไข้ที่ยังติดอยู่ในวอร์ดไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ขอบคุณ แล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็เกิดกับทุกๆโรงพยาบาลแหละที่มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพยายามเข้าไปช่วยเนาะพยายามเข้าไปเป็นเพื่อนเนาะถ้าสมมติว่ายังไม่สามารถอพยพออกมาได้ก็เป็นแบบใจล้วนๆนะพูดตรงๆเป็นงานที่แบบให้บริการแบบจริงๆอ่ะ ดูแลชีวิตกันจริงๆอ่ะ ก็ขอขอบคุณครับก็ไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วกันไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่รู้จะภาวนายังไงดีก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีจากมีเรื่องหนักก็ขอให้มันเบาบางแล้วกันเนาะ ขอให้ทุกคนมีสติน่าจะดี
เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่หน้าไบโอโปรไฟล์นี้นะครับ